เมืองกรุงเทพนี่ก็มีผีเหมือนกัน แต่ว่าผีที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังน่ะ ก็ไม่คุยแล้วยังไม่คุย คุยกันเฉพาะผีที่อาตมาพบมาเองดีกว่า สมัยนั้นอยู่วัดประยูรวงศาวาสจังหวัดธนบุรี ระหว่างที่ลูกระเบิดลงครึมๆเป็นระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง ตอนที่เข้ามาอยู่วัดประยูรวงศ์นั้น ก็ใกล้ๆกับที่ญี่ปุ่นจะขึ้นแล้ว เมื่อญี่ปุ่นขึ้นผ่านไปในไม่ช้า ลูกระเบิดอเมริกาก็มา อเมริกันนี่รู้สึกว่าเป็นคนใจดี แจกเหล็กชอบแจกเหล็ก เวลานี้ก็แจกเหล็กที่ยวนยุ่งไปหมด ตอนที่กำลังพูดนี้อ่านหนังสือพิมพ์บอกว่าเขาเลิกแจกเสียแล้ว แต่ก็ยังไม่แน่นัก มันยังครึ้มๆเรื่องการรบราฆ่าฟันอยู่ ดีไม่ดี มันเลิกจากยวนด้วยกัน มันจะมานวดไทยเข้าให้ อเมริกันก็เห็นจะต้องตั้งหน้าตั้งตาแจกเหล็กต่อไป แต่ทว่านี่ มันก็เป็นพุทธศักราช 2516 แล้ว โลกน่าจะสงบเสียที น่าจะเหนื่อย ยุ่งกันมาตั้งแต่ 30 ปีแล้ว ตั้งแต่ 85 2485 จนกระทั่ง 2516 นี่มันก็ 30 ปี น่าจะเหนื่อยกันเสียทีนะ ชาวโลกนะ ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินกันดีกว่า เวลานี้แม่ม่ายก็มากแล้ว ผู้ชายตายมาก สาวๆก็ร้างเยอะ แย่หน่อย ญี่ปุ่นต้องมาตั้งฮาเร็มสงเคราะห์สาวๆอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็มีคนสมัครมาก เห็นใจ ตามธรรมดาของโลก ไม่ว่าไม่ติใครต่อใคร พูดแต่เรื่องผีกันดีกว่า วัดประยูรวงศาวาสก็เป็นวัดที่มีโชควัดหนึ่งในกรุงเทพ ปรากฏว่า ลูกระเบิดลงวัดคราวหนึ่ง แต่ลงบริเวณหน้าวัด เวลานั้นที่ลูกระเบิดลงเป็นเวลา 11 นาฬิกากับ 15 หรือ 16 นาที จำพลาดไปนิดก็ขอโทษด้วย ทางนี้เพราะอะไร เพราะว่ามีนาฬิกาปลุกอยู่เรือนหนึ่ง เวลาระเบิดลงมันหยุดพอดีไม่เดิน ก็เป็นอันว่ารู้เวลาระเบิดลง ก่อนที่ลูกระเบิดลงสัญญาณไซเรนบอกภัยทางอากาศปรากฏขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ 8 นาฬิกาเศษๆพระก็ไม่อยู่กุฏิกันไปยืนอยู่กลางลานวัดหน้าโบสถ์หน้าเจดีย์ก็หน้าด้วย ไปยืนกันอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ ทีนี้เมื่อชาวบ้านยืนอยู่ตรงนั้น เขาคงคิดว่าพระสงฆ์นี่เป็นพระเครื่อง ก็เลยย่องมายืนรวมกับพระ ตอนนี้สิ คนก็เต็มบริเวณลานวัดไปหมด คอยไปจนกระทั่งเวลาประมาณ 11 นาฬิกา เด็กวิ่งไปบอกว่าเวลานี้ 11 นาฬิกาแล้วครับ นิมนต์ฉันเพล ความจริงอาตมากับเพื่อนๆก็มีนาฬิกาพกอยู่ ก็บอกไม่เป็นไร จะฉันเวลาสัก 11 นาฬิกา 30 นาที ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเรือบินมาสักเครื่องหนึ่ง ไอ้สัญญาณบอกหมดภัยก็ยังไม่ปรากฏขึ้น คนก็ยังไม่กล้าเข้าบ้าน เวลา 11 นาฬิกาประมาณ 10 นาที ก็เดินมาที่ตรอกวัดประยูรวงศ์ด้านทิศเหนือ ตรงปากตรอกออกไปเป็นบ้านพญาเทพพลูมาด้วยกัน3องค์ ก็มาพบสารวัตรทหาร3เหล่ากับตำรวจ4คนด้วยกันยืนอยู่ก็ยืนคุยกันถามว่าพวกคุณถ้าระเบิดลงคุณจะทำยังไง เขาก็เลยบอกผมก็หมอบสิครับบอกเออก็ดีเหมือนกันไหนลองหมอบให้ดูสิ สารวัตรทหารบกเขาก็ทำท่าหมอบให้ดู หมอบลงไปแล้วตูดมันโด่งขึ้นมาหน่อย เลยบอกนี่หัวแกปลอดภัยแน่นอนแต่ตูดไม่ปลอดภัยมันต้องหมอบลงให้เรียบ เขาถามว่าท่านเคยเป็นทหารหรือ ก็เลยตอบว่าผู้ชายทุกคนเป็นทหารทั้งนั้นแหละ ถ้าหากว่าไม่เป็นทหารกองหนุนก็ต้องเป็นทหารกองเกินเพราะในทะเบียนทหารกองเกินเขามีอยู่นี่ ทุกคนเป็นทหารก็เป็นอันว่าพูดกันไม่รู้ภาษาแล้ว พระรวนชาวบ้านคุยกันไปคุยกันมาก็พอดีเครื่องบิน B-25 บินมา5เครื่องแหงนขึ้นไปดูบนอากาศ เจ้าสี่เครื่องบินเป็นหมู่มาข้างหน้า มันก็บินไปเฉยๆมันไม่ว่าอะไร บินผ่านไปเฉยๆบินมาสูงแต่ก็ไม่สูงมากนักประมาณสัก 4,000 ฟิตกะมังก็ไม่แน่นักนะเดาๆเอา คิดว่าประมาณสัก 4,000 ฟิตพอจะทิ้งระเบิดได้แม่นยำเจ้าสี่ลำผ่านไปเจ้าลำที่5ห้อยท้ายไกลหน่อย พอมาถึงที่ไหนได้ พอตรงหัวเปิดท้องปล่อยไข่ลงมา7ลูกเวลาระเบิดลงมาได้ยินเสียงแซด ไอหางมันไปตัดกับอากาศก็แหงนหน้าขึ้นไปดู เห็นว่าทุกลูกมันยังไกลอยู่ก็ยังยืนกันอยู่พอมันลงมาใกล้ลงมาลงมา ก็ปรากฏว่าอีลูกหนึ่งมันใกล้หัวเต็มทีก็ร้องเอ๊ะ อีลูกนี้ไม่ดีพวกเราหมอบเถอะ ทุกคนก็หมอบ สารวัตรทหารตำรวจก็หมอบ พระก็หมอบหมอบราบตรงที่ยืนอยู่นั่นมีห้องแถวชั้นเดียวอยู่แถวหนึ่งประมาณ 4-5 ห้องพอหมอบลงไปเท่านั้นเองเรียกว่าเกือบจะพอดีกันเสียงเปรี้ยความจริงใกล้ๆมันไม่ดังครึมเหมือนไกลๆเสียงเปรี้ยแล้วก็เลยลืมตาขึ้นดูเห็นควันกลุ้มไปหมดก็เลยหลับตาใหม่กลัวควัน อีกสักครู่หนึ่งลืมตาขึ้นมาใหม่เห็นควันมันจางก็เลยลุกขึ้นทุกคนลุกขึ้นแต่ว่าสารวัตรทหารบกลุกไม่ขึ้นเพราะไอ้เชิงชายห้องแถวที่มันพังลงมามันมาทับหัวเข้า ทับหมวกเหล็กแกก็ดิ้นอึกอักอึกอักแกใส่สายรัดคางไว้ด้วยเอาสายรัดคางรัดเข้าไว้คล้องคางไว้ต้องช่วยกันยกไม้ขึ้นมา เมื่อต่างคนต่างยืนขึ้นเป็นอิสรภาพ ไม่มีใครเป็นเชลยของลูกระเบิด แล้วก็เดินไปที่กลางลานวัด ปรากฏว่าพระทุกองค์ปลอดภัย เห็นจะเป็นพระเครื่องจริงๆ พระทุกองค์ที่ยืนกลางถนนเป็นพระเครื่องหมด พระเครื่องในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าเป็นพระห้อยคอเป็นพระมีเครื่อง เพราะ วิ่งหนีเก่ง พอเสียงระเบิดดังแซดแซดลงมา เหงียนหน้าขึ้นมาเห็นท่าว่าจะตรงแน่แล้ว พอก็วิ่งแนบลงไปในคูลำรางเล็กๆในกลางวัดประยูรมี เข้าทางกุฏิจีน เป็นลำรางเล็กๆ พอที่เรือจะเข้าได้ กว้างประมาณสัก 3-4 วา ก็วิ่งลงไปในรางหมด นี่ พระเครื่องจริงๆ ใครจะตายก็เชิญตาย พระเครื่องไม่ตาย เพราะมีเครื่อง มีเครื่องตั้งแต่พ่อแม่ให้มา ขับเครื่องวิ่งหนีไปหมด นี่ อย่างนี้เรียกว่าพระเครื่องจริงๆ เมื่อเห็นว่าพระไม่ตายก็ดีใจ หันไปดูชาวบ้านบ้าง น่าสงสาร เวลานั้นปรากฏว่าพบศพคนประมาณสัก40ศพ มีสตรีคนหนึ่งกำลังตั้งครรภ์ เลือดนองไปหมด แต่ก็ยังไม่ตาย สักประเดี๋ยวเดียวก็ปรากฏว่านายควงอภัยวงศ์ หลวงโกวิทอภัยวงศ์ เวลานั้นเป็นนายกรัฐมนตรี นั่งรถไปถึง พอเห็นเข้าเท่านั้นแหละ ส่งเสียงบัญชาการให้คนของแกช่วยหามคนเจ็บขึ้นรถแก ไอ้คนหนึ่งไปรายงานว่า รถจะเปื้อนเลือดนะขอรับ แกด่าทันที ไอ้รถเปื้อนเลือดมันล้างได้ คนเจ็บนะมึงมาโอ้เอ้อยู่ยังไง ก็เลยหันไปเล่นเจ้าหน้าที่เทศบาลว่า ไอ้บ้างไอ้บาน่ะ ติดกันไว้ทำไม มายืนไขว้หลังอยู่ได้ ทำไมไม่ช่วยคนเจ็บ ช่วยกันเดี๋ยวนี้ จะมัวยืนมือไขว้หลังนี่ กินเงินเดือนรัฐบาล กินเงินเดือนราษฎรนี่ เวลาเจ้าของเงินเขามีความทุกข์ ไม่มีความกตัญญูกตเวที แหม แกด่ามาก แกพูดเอา คนชอบใจ ตัวแกเองก็ไม่ได้หยุด ช่วยยกคนโน้น ช่วยหยิบคนนี้ เครื่องแบบแกเปื้อนเลือดไปด้วย น่ารักจริงๆ นายควงอภัยวงศ์ เป็นคนน่ารัก ไม่ได้กรีดกรายทำตัวเป็นขุนนาง ทำตัวเป็นกุลี ในเมื่อเอาคนเจ็บขึ้นรถแล้ว รถของแกบ้าง รถคนอื่นบ้าง ก็ปรากฏว่าเอาไปโรงพยาบาล ไปตายเสียที่โรงพยาบาลบ้าง หายบ้างก็ตาม ไม่ได้ติดตามเรื่อง แต่นี้มาว่ากันถึงคนจะตาย มีอยู่2คน คนของร้านอะไร สหายยนต์ หรืออะไรก็ไม่ทราบ มันลงยนต์ยนต์ ก็เขาขายเครื่องยนต์นี่แหละ 2คนเดินข้ามมาจากสะพานพุทธ เดินข้ามมาจากฝั่งพระนคร มาถึงสะพานพุทธยอดฟ้า ตอนกลางแม่น้ำ พอดีเครื่องบินทิ้งระเบิดพอดี คนหนึ่งตัดสินใจไม่วิ่งมา แต่อีกคนหนึ่งตัดสินใจวิ่งมาเชิงสะพาน เพราะมีหลุมหลบภัยที่นั่น วิ่งมาลงหลุมหลบภัยก็พอดีพร้อมๆกัน หรือก่อนหน้าสักนิด ลูกระเบิดลงโครม พอดีตรงหลุมหลบภัยตายหมด คนที่ตัดสินใจไม่วิ่งมาปลอดภัย อันนี้ท่านผู้ฟังก็โปรดทราบว่า เรื่องของคนจะตายห้ามไม่ได้นะ แม้เล่าต้นเหตุของผีวัดประยูรวงศ์แล้วก็คงจะทราบ เล่าให้ฟังว่าเขาตายกันเรื่องอะไร แต่นี้ต่อมาสัก10วันเศษวันหนึ่งก็ยืนอยู่ เวลาเห็นสักจะตีหนึ่ง 1 นาฬิกา ตอนดึกๆอาตมาชอบออกมาเดินเล่น ก็เดินเล่นอยู่เสมอน่ะ ไอ้หน้าโบสถ์หน้าเจดีย์ หน้าอะไรต่ออะไรนี่น่ะ เพราะว่ามันเงียบ พระหนีระเบิดกันไปหมด พระในวัดประยูรมี300องค์ เหลือ38องค์ พระตาขาวมีเครื่องใส่เครื่องเปิดไปต่างจังหวัดหมด ไม่ไหว มีทุกข์มีร้อนเข้าจริงๆ ก็เป็นพระเป็นเจ้าก็เป็นอย่างนั้นแหละ เปิดหมด ผลที่สุดพวกเราก็ต้องอยู่ช่วยท่านเจ้าอาวาสดูแลวัด เรียกว่าเป็นพระเดนตาย38องค์อยู่กัน พอตกกลางคืนคืนหนึ่ง เห็นตำรวจคนหนึ่งวิ่งอ้าวเข้ามาจากหน้าโบสถ์ อาตมาเดินอยู่ในระหว่างกุฏิ ถนนตามกุฏิ ได้ยินเสียงตึกๆ ก็คิดว่าใครมันมากวดกัน เลยเดินออกมาดักหน้า ที่ไหนได้ เป็นพ่อเจ้าพระคุณตำรวจสถานีบุพาราม สองคนวิ่งห่างชี้เชียว หมวกเมือกหล่นก็ไม่เก็บ ถามว่าอะไร เขาบอกว่าผีหลอกขอรับ ถามว่าผีที่ไหน ตอบว่าที่หน้าโบสถ์ขอรับ มันหลอก ถามว่ามันทำยังไงล่ะ แกก็พูดอย่างเดียวคางสั่นๆ บอกว่าตัวมันใหญ่จัง ก็เลยบอกเอาอย่างนี้ ไปดูกัน แกก็ไม่ยอมจะไป ก็บอกนี่ เอาปืนมาให้ฉัน กระสุนมีไหม เขาก็ส่งปืนมาให้ บอกกระสุนมีครับ เป็นปืนลูกโม่ บอกไป ฉันเดินหน้า ประเดี๋ยวเธอไอ้ผีพวกนี้จะยิงให้เสด็จ ได้ยินข่าวมาหลายรายแล้ว ว่ามันดุนัก มันหลอกชาวบ้าน ไอ้ฉันพยายามเดินตามหาตัวมันนะ ไม่พบสักที ไปกับฉัน อีกคนหนึ่งหยิบกระสุนขึ้นมาบรรจุ เขามีปืนยาว บอก อ้าว ถ้าเห็นแล้วก็ไม่ต้องรอหรอก ยิงกระบาลมันเลย ไอ้ผีพวกนี้นี่ต้องเอาให้เข็ด ไปเดินดูกันทั่วบริเวณ ผีก็ไม่มี ตามธรรมดาผีน่ะ กลัวคนบ้า แต่คนดีน่ะผีชอบหลอก คนบ้าผีไม่หลอก ทีนี้ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ก็มีข่าวเรื่อยๆ มีแม่ค้าบ้าง นักท่องเที่ยวบ้าง เด็กๆบ้าง พวกหนุ่มๆสาวๆบางทีก็เอาบริเวณวัดเป็นสถานที่รื่นรม เขาจะทำอะไรกันบ้าง ก็ไม่ได้ดูเขาหรอก มันนั่งคุยกันมืดๆ ไอ้คนที่จะเห็นเขาไม่อยากนั่ง ไอ้ตรงไหนที่คนไม่เห็นเขาอยากนั่ง เป็นเรื่องของเขา เป็นตามธรรมดา คนพูดนี่ก็เหมือนกัน สมัยเมื่อเป็นหนุ่มๆก็แบบนั้นแหละ แบบเดียวกัน ไอ้แรงต่อแรง ถ้าจะมาเหม็นสาบกันเอง มันก็ไม่ดีเหมือนกันแหละ ก็เป็นอันว่าเป็นธรรมดาของโลก ความสุขใจมันอยู่ตรงนั้น แต่ความทุกข์ใจมันจะตามมาทีหลังเป็นประการใดบ้าง เป็นเรื่องของมันยังไม่ถึงเวลา อีตรงนี้ว่ากันตรงสุขเสียก่อน แล้วก็ขโมยสุขมา 5 4 3 2 แล้วก็ขโมยมาสุขกัน อิสระเสรีอยู่เฉพาะในร่างกายของตัว ตัวของเราใครจะมาเป็นใหญ่ ใครจะมาว่าดีหรือไม่ดีเป็นเรื่องของชาวบ้าน นี่มันเรื่องของเรา อ้าวนี่เตลิดเปิดโปงไปอีกแล้ว เล่าให้ฟัง ตอนนี้มาวันหนึ่ง ที่หน้าวัดประยูรวงศ์เขามีร้าน ร้านอะไรล่ะ ร้านนมสดเคี่ยว เรียกว่าร้านนายชม เรียกว่าชมพาณิชย์ เดิมทีแกอยู่สี่แยกบ้านแขก แกซื้อนมสดมา แล้วแกก็เคี่ยว เคี่ยวแล้วก็มีราคาดีมาก ได้กำไรมาก แกก็ขยายร้านมาตั้งที่หน้าวัดประยูรวงศ์ ร้านของแกใหญ่โตด้วยอำนาจแกมีสตางค์ แหม ร้านใหญ่โตมาก แต่ทำด้วยไม้นะ เป็นอาคารไม้ แกสั่งช่างทำวันเดียวเสร็จ นี่แน่ สามารถตั้งโต๊ะคนบริโภคนมสดแกได้ไม่น้อยกว่า 60-70 คน แล้วก็มีห้องเก็บของ ห้องปรุงนมสด ห้องเคี่ยวนมสด อะไรต่ออะไรอีกเยอะ แต่ความจริงมันก็โตมาก ช่างทำแต่ตอนเช้า ตอนเย็นขนของเข้าได้เลย นี่ มีสตังค์เสียอย่างเดียว นึกอะไรมันก็สำเร็จ แต่ก็ไม่แน่นักนะ อย่าไปนึกใจคนเข้า ถ้าไปนึกถึงใจคนเข้าจะไม่สำเร็จ นึกถึงตัวคนอาจจะสำเร็จ นิรมิตตัวคนอาจจะได้ แต่ว่านิรมิตใจไม่ได้แน่ ถ้าเขาไม่พอใจเสียอย่างเดียว เงินไม่มีความหมาย แต่ที่อุทิศกายให้ก็เพื่อเงิน จะเอาเงินแลกตัวได้ แต่เอาเงินแลกใจไม่ได้ ตอนนี้ร้านนายชมตอนต้นแกก็เก็บสตางค์พระเต็มราคา ต่อมาแกขายดีมากเข้า แกขายได้วันละ1,000 บาทเศษ 1,500 1,800 2,000 ก็เคยได้นะ สมัยนั้นน่ะ ค่าของเงินยังดีอยู่ ก๋วยเตี๋ยว40 ชามต่อเงิน1 บาท 2 ชาม 5 สตางค์ ต่อมาแกก็เก็บครึ่งหนึ่ง ต่อมาแกก็ไม่เก็บสตางค์พระ เพราะมีรายได้มาก อีตอนไม่เก็บสตางค์นี่สิ พระก็ไม่เข้าร้าน เพราะอะไร เพราะว่าอาย เข้าไปแล้วเมื่อฉันจนอิ่มแล้ว ปรากฏว่าเขาไม่เก็บสตางค์ คราวหลังท่านก็อาย ท่านก็เลยไม่เข้าร้าน จะมีอยู่บ้าง พระที่ไม่รู้เรื่องไปแวะตอนเย็น ไปเรียนหนังสือกลับมาแล้วก็เยอะ ต่อมานายชมก็เลยถามว่า ท่านมันยังไงขอรับ พระทำไมไม่เข้าร้านผม ผมตั้งใจทำบุญ ก็เลยบอกว่าโยมศรัทธามากเกินไป โยมไม่เก็บสตางค์เลยนี่ ไม่ไหวหรอก พระเขาก็อาย ถ้าทางที่ดีแกเก็บสักครึ่งหนึ่ง แกก็บอกผมว่าน่ะ ได้จากฆราวาสมามากแล้วนะขอรับ ผมอยากจะทำบุญกับพระ สำหรับพระเท่าไหร่ก็ตามเถอะ ผมเต็มใจถวาย บอกว่า นั่นมันเป็นความดีของโยม โยมมีเจตนาดี แต่พระเองท่านก็สงสารตัวท่านเหมือนกัน ท่านอายท่าน แม้แต่อาตมาเองก็ยังไม่กล้าไปฉันเลย เวลาจะฉันก็ให้เด็กไปซื้อ แกก็บอกแหมไม่น่าจะทำอย่างนั้น บอกความจริงมันก็ไม่น่าจะทำหรอกโยม แต่ว่าหนักๆหลายวันเข้ามันก็เกรงใจ แกก็เลยถามว่าจะทำยังไงล่ะ พระจึงจะเข้าร้านได้ ก็เลยบอกกับแกว่าอย่างนี้ก็แล้วกันโยม ปิดป้ายไว้ว่าพระถวายครึ่งหนึ่ง เก็บครึ่งหนึ่ง ต่อแต่นี้ไปพระจะเข้าร้านมาก แกก็บอกว่า แหม ไอ้ใจผมเองอยากจะถวายทั้งหมด เอาเถอะ ในเมื่อท่านไม่มากันจริงๆ ก็ไม่มีโอกาสได้ทำบุญ ถ้าอย่างนั้นผมจะทำป้ายตามที่ท่านว่า แกก็สั่งให้ลูกน้องทำป้ายวันนั้น ปรากฏว่าตอนเย็นพระเต็มร้านตามเดิม แกก็ยิ้มผ่องใสดีใจว่าแกมีโอกาสได้ทำบุญ นี่เรื่องของนายชมนะ จวนจะถึงผีวัดประยูรวงศ์แล้ว เล่าตอนต้นเสียก่อน ไอ้ผีตอนไหนที่ไม่รู้ ตอนต้นก็ไม่เล่าให้ฟัง แล้วต่อมาวันหนึ่ง อาตมาก็มีเพื่อนพระหลายองค์ ประมาณสัก10 องค์ มาจากต่างวัดมาเยี่ยม เขามาตั้งแต่ตอนเย็นคุยกันไปยันค่ำ ประมาณสัก2 ทุ่มเดือนหงาย เวลาสงครามก็ทราบแล้วนี่ เขาพลางไฟ ไฟมันริบหรี่ริบหรี่ ไฟตามท้องถนนก็เอาผ้าไปหุ้มเสียอีกด้วย หุ้มเป็นกระบอกเพื่อไม่ให้แสงออก อะไรก็ตามที่ปรากฏว่าเวลากลางคืน เครื่องบินมาทิ้งระเบิด มันก็ทิ้งถูกจุดหมาย ดีไม่ดีถ้ามืดเกินไป มันก็จุดไฟของมันเอง เอาไฟจุดในอากาศสว่างดีกว่าเสียไฟข้างล่างอีก ความจริงไม่มีความหมายเลย ทำพลางไฟให้พวกกันเองลำบากเปล่าๆ ความจริงไม่น่าจะพลาง อีแบบนั้นมันไม่มีผล คนที่อยู่ข้างล่างนี่ จะอ่านหนังสือก็อ่านไม่ถนัด แสงไฟมาลอดออกทางหน้าต่างก็ไม่ได้ ตำรวจคอยว่า แต่เวลาเครื่องบินมันมา มันจุดไฟของมันเองสว่างจ้า ไม่มีใครว่ามันแปลก เมื่อบรรดาพระมามาก อาตมาก็เรียกเณรมา 4-5 องค์ บอกว่าเณร เอากระติกลูกใหญ่นี่นะ ไปซื้อนมสดที่โยมชม เอาใส่มาให้เต็ม แล้วก็เอากาลูกนี้ใส่น้ำร้อนมาด้วย ให้เขาใส่ใบชามาด้วย อาตมาเป็นคนไม่ติดชา เณรก็ไป พอไปถึงสักครู่หนึ่ง แกก็ต่างคนต่างวิ่งวิ่งเข้ามาเลย อาตมาคุยกับเพื่อนอยู่ แกวิ่งมาถึงกระโดดเข้ากลางวง ถามว่าอะไร พูดไม่ได้ไปตั้งนาน อึกอึกอักอัก ในที่สุดเณรองค์หนึ่งนึกขึ้นมาได้ เห็นจะกำลังใจดีกว่าเขา บอกว่าผีหลอกขอรับ ถามว่าผีที่ไหน บอกว่าระหว่างเจดีย์กับรั้วโบสถ์ อันเป็นทางเดินผ่านตรงนั้น เลยประตูเสือออกไปหน่อย ถามว่ามันทำยังไง ตอบว่ามันทำตัวใหญ่ครับ มันนอนตะแคงเต็มทาง พวกเราก็แปลกใจว่าไม่เคยพบเลย ชวนเพื่อนๆพร้อมด้วยเณรทั้งหมด บอกไปดูกัน มันผีที่ไหนวะ ฉันก็นอนดึกๆทุกคืน ทำไมมันไม่หลอกพวกฉัน ทำไมมันหลอกพวกแก ก็เดินออกไปจากกุฏิ มันก็ไม่ไกล เวลานั้นเป็นเวลาประมาณข้างขึ้น ใกล้จะกลางเดือนอยู่แล้ว พระจันทร์สว่างมาก สว่างแจ๋ว เครื่องบินน่าจะมา เพราะว่าไม่ต้องใช้ไฟส่องก็มองเห็น ไปถึงระหว่างเจดีย์กับรั้วโบสถ์ เป็นทางผ่าน เณรแกก็บอกว่าตรงนี้แหละขอรับ เมื่อกี้มันนอนขวางทางผมอยู่ ผมหลีกมันไปก็ไม่ได้ มันพลิกไปพลิกมา ผมตกใจกลัว พอได้สติผมก็วิ่งกลับ พระพวกนั้นเพื่อจะเป็นการให้กำลังใจเณรว่ามันไม่มีอะไร ก็ตรวจกัน ช่วยกันตรวจ เดินไปเดินมา เอ้า ผีมันอยู่ที่ไหนวะ ไม่เห็นมันมีอะไรนี่ พวกแกตาฝาดไปเองละมัง ก็ว่าอย่างนั้น แต่เณรก็ไม่ยอมเชื่อ เพราะแกโดนจริงๆ ระหว่างที่เดินกันไปเดินกันมา แสดงว่าผีไม่มีนั่นแหละ เสียงแหวกอากาศวีดวีดมา คล้ายๆกับเสียงลูกกระสุนปืนแหวกอากาศ หล่นปุ๊ตรงกลางทาง สีขาวๆ โตประมาณลูกมะพร้าว พวกเราก็ยืนดู เอ๊ะ มันลูกอะไร แล้วมันมาได้ยังไง ไม่มีต้นหมากรากไม้ แต่มันแหวกอากาศดังประเดี๋ยว ร้องอึดๆขึ้นมา คล้ายกับเบ่งตัว มันโตขึ้นโตขึ้นทีละนิดทีละนิด ในที่สุดก็เป็นคน กางขากางแขนนอนเต็มทาง เรียกว่าเต็มเลย เต็มอีช่องนั้น เต็มหมด พระทุกองค์ เณรทุกองค์ รวมทั้งอาตมาด้วยที่อวดเก่ง ยืนขาแข็งตามๆกัน ตกใจ ยืนกันสักพักหนึ่งไม่มีใครกล้าทำอะไร ไอ้เจ้านั่นก็เบ่งทำตาโต อ้าปาก กอกตาไปตามเรื่อง เห็นชัดมันเป็นคนเราดีๆนี่แหละ แต่ตัวมันใหญ่มาก แต่มีเณรองค์หนึ่ง แกได้สติก่อน แกวิ่งปรี๊ดหนีมาก่อน ผลที่สุดทุกคนก็ได้สติ เดินกลับกันมา เวลาเดินกลับก็หลังเย็นๆนะ รู้สึกว่าหลังเย็นๆ ไม่ค่อยสบายใจนัก เป็นอันว่าเจ้าผีนี่มีฤทธิ์จริงๆ แต่ในสมัยนั้นไม่มีใครกล้าไปปราบมัน อาตมาที่ทำตัวเป็นคนอวดเก่งนะ เปล่า เก่งแต่ปากหรอก แต่เนื้อแท้จริงๆตัวเองไม่มีดีอะไรจะเก่ง เอาละ บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย นี่ เหลือเวลาอีก3นาทีมันจะครบชั่วโมงแล้ว เห็นจะพักกันได้ละมัง ก่อนจะพักก็ขอย้ำไว้สักพักว่าเรื่องผีมีจริง แต่ว่าคนที่จะรู้เรื่องผีได้นี่นะ ถ้ารู้กันจริงๆ เอาอย่างรู้กันนะ ก็ลองทำอย่างนี้สิ คือว่าอย่าสนใจกับเรื่องของบุคคลอื่น หมายความว่าเรื่องของคนอื่น ใครเขาจะดีจะช่วยยังไง ช่าง มาปรับปรุงใจของตัวเอง อันดับแรกก็มีศีลห้าบริสุทธิ์ ประการที่2ก็ระงับนิวรณ์5ประการ ได้ตามความต้องการ ประการที่3ทรงพรหมวิหาร4ประการที่4ก็เจริญกสิณ อย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดทิพยจักขุญาณในกสิณ3อย่างคือ เตโชกสิณ โอทาตกสิณ และอาโลกสิณ เมื่อจับภาพกสิณได้ถึงอุปจารสมาธิ แล้วก็ฝึกดูผีฝึกดูเทวดา นี่ตามหลักสูตรของพระพุทธศาสนานะ ที่บอกอย่างนี้ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าแน่ใจเหลือเกินว่าท่านผู้ฟังที่กำลังฟังอาจจะสงสัยว่าผีมันมีจริงไหม ทำไมจะได้เห็นบ้าง จะเห็นได้หรือเปล่า นี่ หากว่าท่านทั้งหลายรับฟังประสงค์อย่างนั้น ก็ไม่ต้องไปค้นตำราที่ไหน ตำราของพระพุทธศาสนามี แล้วก็เพื่อท่านปฏิบัติด้วย ถ้าหากว่าท่านสงสัยและปรารถนาจะเห็นจริงด้วยตนเองแล้วก็ ลองทำตามนี้นะ จะได้ไม่ต้องไปโทษใครเขา ว่าไอ้ผีสางเทวดามันไม่มีไม่เมออะไรหรอก ถ้าเกิดมาไม่เคยเห็นผีเลย ถ้าผีมันเก่งจริงหลอกข้าสิ อย่างนี้ก็ทราบแล้วใช่ไหมว่าผีกลัวคนบ้า ตามที่อาตมาพูดแล้วเมื่อกี้ อาตมาก็เอาปืนของตำรวจถือเดินหน้าไป นึกว่าผีมาจะยิง ตอนนั้นผีมันเห็นว่าพระบ้า พระที่ไหนจะถือปืนไปเที่ยวยิงผี คนบ้าประเภทนี้ศักดิ์ศรีไม่สมควรกับมันจะหลอก มันก็เลยไม่หลอก มันจะหลอกหรือแสดงตัวให้ปรากฏแต่ปรากฏเฉพาะคนดีเท่านั้น แต่ผีเจ้าขาวตามที่กล่าวเมื่อกี้ จะเข้าใจว่ามันตั้งใจหลอกก็ไม่ใช่ มาทราบทีหลังว่ามันต้องการอนุโมทนาส่วนกุศล แต่ว่าคนทั้งหลายไม่ได้ตั้งใจช่วยมัน กลายเป็นกลัวมันเสีย ผลที่สุดมันก็ไม่มีผลอะไร ในขั้นสุดท้าย พวกเราตั้งเขา เราก็ตั้งเกณฑ์สังฆทานสร้างพระพุทธรูป แล้วก็ถวายผ้าไตรจีวรกับสงฆ์ในนามพระพุทธศาสนาอุทิศส่วนกุศลให้ ในที่สุดผีเจ้าขาวก็หายไปจากวัดประยูรวงศ์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เอาละท่านผู้ฟังทุกท่วนหน้า นี่ เวลาเต็มชั่วโมงเป่งพอดี ก็ขอเลิกกันเพียงเท่านี้นะ วันพรุ่งนี้ฟังกันใหม่ สวัสดี สำหรับท่านที่ได้ฟังเฉพาะ EP นี้นะคะ ถ้าย้อนกลับไปใน EP สัมภเวสีอะค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เล่าไว้ใน2ตอนพร้อมกันก็คือ ในตอนของผีสัมภเวสี แล้วก็ในตอนของผีกรุงเทพนะคะ สามารถย้อนกลับไปฟังได้ในตอนนั้นสนุกมากเลยค่ะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ